อ่ะ กดแล้ว เอาแล้วแล้วสายย่อน อ่ะผมกดแล้วไม่ไม่ต้องถือเฉยๆอ่าแล้วครับได้แล้วครับนี่ดู action คันนี่อันเนี้ยเป็นคันเลียวกะนะฮะ ยี่ห้อเลียวกะคัน อี จี ไอ ที่ผมใช้ตกหมึกนะครับเนี่ยดูลงครับเนี่ย ปกติผมใช้งัดหมึกไซส์โลนะครับเนี่ย เนี่ยดู action คันครับเนี่ย เอาละ red tail
สวยกำลังสวย
โอ้ได้แล้วครับนี่ red tail นี่
มีครีมไหม
ครีมอยู่นี่ครับ
ลืมหยิบนะ
ลืมลืม
ไม่ลืม
เดี๋ยวขึ้นเสร็จเดี๋ยวบีบ
โอ้ยเยอะออกยาก
อืมเดี๋ยวบีบให้ครับลืมพอดีเมื่อกี้ลืมรีบตก เอาออกยากนะ
ก็จะได้ไม่ซอนวันนี้
สวยเลย
สวยแล้วไม่ซอน
อืม
ไอ้นั่นน็อกง่ายนะ
อืมมันน็อกง่าย แล้วมันกินลึกมันจะเอาออกยาก
โอ้นี้บีบดีกว่า เดี๋ยวบีบเลย
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปปลาหน่อย
อ่าได้
อันนี้ครับได้แล้วนี่ บอฟิชเชอร์ขับนะครับนี่
มีไซส์ยังเล็กนะมีใหญ่กว่านี้
นี่ red tail นะฮะกับคันอันตราย ที่ใช้ตกหมึกนะครับคัน อี จี ไอ ปล่อยนะครับ
เวทเท่าไหร่เวทเท่าไหร่
ปล่อยเลย
อันนี้ weight อยู่ที่ สี่ขีดสิบครับ
โอเคนะนะ BEN ปิดนะ
โอเคกดปุ่มสีแดงครับ